โอเปิ้ล คิดถึงคานอคิดถึงคานอเหรอหมูสับอย่าร้องไห้เด้อ <laughs> คิดถึงคานอ หมูสับคิดถึงคานอ ใช่ไหมใช่ไหมคิดถึงคานอเหรออย่าร้องไห้เด้อคิดถึงคานอ ดูหน้าคนคิดถึงคานอโอเปิ้ลดูหน้ามัน <laughs> มันไม่มีใครให้กวนคิดถึงคานออย่าร้องไห้เด้อ อย่าร้องเด้อลูกเด้อเอามือมาเอามือมาถ้าคิดถึงคานอเอามือมาเอามือมาเอามือมาก่อนเอามือมา เอามือมาเขาคิดถึงคานอคานอ เอาสองมือเอาสองมือเอามาสองมือเอามาสองมือไม่เอามามือมาสองมือ ขอสองมือเร็วลงมาเอาสองมือมา มาเร็วลงมา ลงมาก่อนลงมาลงมาก่อนเร็ว หมูสับลงมาก่อนลงมาก่อนเร็วลงมามาจับมือก่อน มาเจ้ามาจับมือเจ้าเร็วเร็ว ลงมา มาเป็นมันซึมเศร้าเด้เดี๋ยวเปิ้ลดูมันซึมเศร้ามันคิดถึงคานอ อ่ะดูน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 ะคิดถึงคานอ นี่หมูสับคิดถึงคานอ พอแล้วพอแล้วพี่โอเปิ้ลเขาจะร้องไห้ คิดถึงคานอ